สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนนะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวมีนลัคนามีนกันบ้างก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ The Tower แล้วก็เป็นไพ่สิบไม้ เด็กถือถ้วย ไพ่อัศวินถือไม้ ไพ่ห้าไม้นะครับ ราชินีถือดาบ ไพ่ Eight of Swords ไพ่ The Hierophant ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สองดาบอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ โดยภาพรวมของชาวมีนลัคนามีนนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่อาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปกับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์เพราะว่าตอนที่ ดาวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปร่วมกลุ่มกับดาวราหูเป็นภพวินาศอยู่นำหน้าลัคนาแล้วดาวประจำตัวก็จะเลื่อนเข้ามาทับ ในเรื่องของดาวคู่ครองของคุณด้วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูมารุมมาตุ้มกันนะครับอาจจะดูเหมือนกับมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอาจจะมีการแบบเห็นอะไรนะครับคิดอะไรอาจจะดูไม่สอดคล้องกันในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ก็อาจจะต้องพยายามทำใจนิดนึงพยายามประคับประคองตัวเองไปในทิศทางที่มันเป็นในทางแบบทางตรงอะนะครับเพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีปัญหาได้อาจจะมีการเรียกร้องในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะเป็นคู่ของเราเรียกร้องกับในเรื่องของคอมมิตเมนต์ได้นะครับแล้วเลยทำให้ปัญหาความรักความสัมพันธ์นั้นดูเหมือนกับเคมีไม่ลงรอยกันมีปัญหากันทะเลาะกันแบบนั้นเป็นต้นเพราะปัญหามันอาจจะเกิดจากความไม่ชัดเจนมันอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหากันตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวเราหรือเป็นตัวเขาก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันได้ว่ามีบางคนนะครับไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเลยทำให้คู่ครองคนรักของคุณอาจจะดูเหมือนกับว่ามี something มีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมมันดู มันดูเหมือนไม่ตอบโจทย์นะครับ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ดูนิ่งดูห่างดูหายไป เลยทำให้มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางคนอาจจะทะเลาะกันไปนะครับ มีปัญหากันไปได้ เพราะว่าความรู้สึกที่เหมือนกับว่าไม่ถูกเติมเต็ม และบางทีนะครับ ในสำหรับบางคนอาจจะถูกบล็อกด้วยนะครับ ในเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆ ผิด ถูกปิดกั้นการมองเห็นใดๆด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยการที่เราต้องประคับประคองไปและพยายามมองการไกลเป็นระยะยาวอีกสักหน่อยหนึ่งแต่ในบางคนอาจจะรู้สึกว่า เบื่อนะครับเบื่อหน่ายกับปัญหากับอะไรเดิมๆซ้ำซากนะครับไม่ชัดเจนยังไงก็ยังไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นแหละมันเป็นปัญหาที่อาจจะยืดเยื้อเรื้อรังมานานมันทำให้ปัญหาของคุณกับเขาเนี่ยมาถึงณจุดจุดจบตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะจบและ move on ไปได้เพราะมีไพ่ The Tower เพราะคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนแล้วก็ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาคุณอาจจะอยากได้ในเรื่องของ commitment หรือว่าในเรื่องของเอ่อความชัดเจนแต่ มันดูไม่ชัดเจนเลยนะครับหรือเขาพยายามจะเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณแต่คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะยังเคลียร์ไม่ได้หรือเขาอาจจะยังเคลียร์ทุกอย่างดูไม่ไม่โอเคหรืออาจจะเป็นตัวเราที่เคลียร์ความชัดเจนแล้วแต่เขาไม่เข้าใจก็ได้เช่นกันนะครับมันก็อาจจะมีมุมมองความรู้สึกกับคนละด้านกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะครับว่า ไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันบ้างไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower The Tower เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะกำลังมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีความรู้สึกที่อาจจะอยากจบอยากจากอยากลาอยากไปนะครับพอรู้สึกว่าอยู่ต่อแล้วมันมีแต่ปัญหาอยู่ต่อมันมีแต่ความรู้สึกที่อึดอัดนะครับเหนื่อยแล้วก็หนักกับการแบกภาระเหลือเกินกับในเรื่องของความรู้สึกเพราะเราอาจจะมีความคาดหวังบ้างกับในเรื่องของมุมมองความรักตรงนั้นหรือคู่ของเราอาจจะ ค่อนข้างคาดหวังกับในเรื่องของมุมมองความรักกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมันเป็นทางใดทางหนึ่งไพ่มันสลับกันได้นะครับมันอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดใจนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเรียกร้องเรามากเกินไปเราก็จะรู้สึกอึดอัดแต่ถ้ามองอีกกับอีกมุมมองหนึ่งถ้าเราไปเรียกร้องความสัมพันธ์กับเขานะครับมันก็ทำให้เขามีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะทะเลาะกับเราได้เหมือนกันต่างฝ่ายต่างอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ต่างคนต่างดูไม่ตอบโจทย์กันและกันเท่าไหร่เนาะมันเลยทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นนะครับ Five of Wands เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่แบบนี้ราชินีถือดาบ มีความรู้สึกว่าแบบทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ทำไมเขาไม่เข้าใจเราทำไมเขาต้องทะเลาะกับเรา เราก็แค่อยากได้ความชัดเจนนะครับแบบนั้นเป็นต้นมันเลยทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆมันเริ่มรู้สึกแบบลุกลามบานปลายไปนิดนึงเนาะมันอาจทำให้บางสิ่งบางอย่างอ่ะการทะเลาะกันเนี่ยการมีปัญหาการที่เราแบบรู้สึกว่าปัญหาความรักความสัมพันธ์อ่ะมันดูไม่ค่อยชัดเจนสองดาบเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้กำลังถูกปิดตาแล้วจะปาเป้าไปที่เดิมอ่ะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะเป้าหมายที่วางไว้อ่ะมันดูไม่ชัดเจนแล้วนะมันดูเหมือนกับว่า มันดูนิ่งดูห่างดูเงียบดูหายนะครับมันดูเหมือนไม่ถูกตอบโจทย์รู้สึกเหมือนไม่ถูกรักอะ รู้สึกเหมือนถูกปล่อยวางนะครับผูกปล่อยทิ้งไว้อะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้ความรักของเราอะดูสั่นคลอนดูรู้สึกต้องแบบต้องเรียกร้องอะต้องพยายามที่จะเคลียร์ให้ชัดเจนว่าตกลงเรายังเป็นสถานะความรักความสัมพันธ์ต่อกันอยู่หรือเปล่าเรายังรักกันดีใช่ไหม เขายังรักเราไหมแล้วเรายังมีความรู้สึกที่ดีกับเขาอยู่เนี่ยเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันมีความรู้สึกที่เราอยากรู้ราชินีถือดาบนะครับอยากจะบอกนิดนึงชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าตัวคุณเองนะครับมีความรู้สึกที่อยากได้คำตอบ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่เรียกร้อง ความรู้สึกให้คุณพยายามลด passion ลดอีโก้ลดความรู้สึกสิ่งต่างๆตรงเนี้ยลงไป นิดนึงนะครับ มากนิดนึงแหละเพราะว่าอะไรราชินีถือดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ต้องการคำตอบแหละต้องการที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนก็จะไม่อยู่ไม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 ่ไปละไม่ต่อละนะครับมันจะทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นนะครับจากห้าไม้เพราะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะดูล้ำเส้นกับเขาก็ได้ไงเพราะคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยไงที่จะต้องมาแบกรับภาระต้องมาอะไรหลายๆอย่างกับเขาเลยมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจเหลือเกินนะครับทางเรามีความรู้สึกอึดอัดใจทางเขามีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ ไม่ถูกเติมเต็มในลักษณะที่ว่ามีปัญหาแล้วทำให้เขาน่ะนะครับไม่อยากจะเอ่อพูดหรือไม่อยากจะคุยไม่อยากจะตอบก็เลยนิ่งก็เลยห่างก็เลยหายก็เลยบล็อกไปเลยแบบนั้นเป็นต้นส่วนตัวคุณก็เลยรู้สึกว่าอ้าวถ้าทำแบบนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนกับไม่รักกันนี่ไม่ชอบกันไม่โอเคกันใช่ไหมตกลงไม่ได้แบบรักกันแล้วใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหาใจกันสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันอาจจะไปต่อกันไม่ได้นะคุณอาจจะคุณอาจจะไม่โอเคละคุณอาจจะแบบท้า ท้าเลิกกันก็ได้ งั้นก็เลิกกันเลยไหมคุณก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้หรือเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ว่างั้นเลิกกันเลยดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาไม่ต้องจะได้มาเคลียร์กันอะไรทั้งนั้นแหละจะได้ไม่ต้องมาอยากนิ่งๆไปอยากเงียบๆไปไม่ต้องเคลียร์อะไรหรอกก็เลิกกันไปเลยดีกว่า ก็อาจจะคิดแบบนี้ถูกไหมครับหลายคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะอารมณ์เป็นเหตุอืม เพราะอารมณ์เป็นเหตุเพราะความรู้สึกว่าเราไม่ถูกตอบโจทย์บางคนอาจจะถูกบล็อกไงบางคนอาจจะไม่ถูกบล็อกแต่เขาไม่ชัดเจนเขาไม่เคลียร์ให้เราเราเลยมีความรู้สึกแบบเนี่ยต้องเคลียร์นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับเราเขาไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากได้เขาไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากเป็นก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้เคารพต่อการตัดสินใจของเรา แต่บางทีเราอาจจะต้องปรับมุมมองความคิดนิดนึงนะครับว่า บางทีเราก็แข็งเกินไปบางทีเราก็ต้องการคำตอบมากเกินไปการที่เราต้องการคำตอบหรือเราต้องการที่จะเอ่อให้เขาตอบคำถามอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่เราจะได้ชัดเจนกับความรู้สึกอะ บอกไว้ก่อนมันคือความกดดันของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะอะไรครับ บางทีเขาอาจจะพูดนะ เขาอาจจะบอกคุณนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ มันไม่อิน มันไม่ใช่ มันไม่เก็ตอ่ะ กับสิ่งที่เขาบอก แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เขานิ่งเงียบห่างหายไปมันต้องมีซัมติงแหละ ไม่งั้นอ่ะ ทำไมถึงจะแบบนิ่งเงียบหายไปอ่ะ คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้ คุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ถูกไหมครับ แต่บางทีอ่ะ คนมีน ลัคนามีนอ่ะ มีโลกส่วนตัวสูงมากนะ บางทีอ่ะ ตัวเองทำได้ทุกอย่าง แต่พอคู่ทำบ้าง รู้สึกเหมือนคู่อ่ะ ล้ำหน้าเรานะครับ ไม่โอเคเลย ประมาณนี้ คือปฏิเสธไม่ได้หรอก เพราะหนึ่งผมเก็บสถิติจาก ถ้าคุณเป็นลัคนามีนนะ จะชัดมาก แต่ถ้าคุณเป็นราศีมีนจะจะโอเคอยู่จะน้อยลงบ้าง ถ้าคุณเป็นลัคนามีนนะชัวร์นะครับ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมากๆ ยิ่งถ้าเกิดตนุเป็นวินาศนะ บอกเลยว่าโลกลืมเลย ประมาณนี้ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามี safe zone ของตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นมาเหยียบ ไม่อยากให้คนอื่นมาแตะ ไม่อยากให้คนอื่นมาต้อง แต่พอตัวเองทำอ่ะ รู้สึกว่าทำได้นะ แต่พอคู่ทำบ้าง รู้สึกเหมือนไม่พอใจอ่ะ เออ รู้สึกว่าแบบทำไมเธอไม่โอเค ทำไมเธอไม่แบบนั้นแบบนี้ แต่เวลาตัวเองทำทำได้นะ คือก็งงนิดนึงเนาะ อ่า คนลัคนามีนร้อยละประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเกิดในภพวินาศของดวงโลก วินาศแปลว่าอะไรครับ Secret ความ อ่า ความเงียบ ความนิ่ง โลกส่วนตัวนะครับ หรือ introvert ประมาณนี้เลย คือเป็นคนที่แบบว่า อืม ทุกคนทำ ทำไม่ได้นะ แต่ฉันทำได้ คือเหมือนกับกึ่งกึ่งจะเผด็จการนิดนึงอ่ะ อืม นะครับ กึ่งกึ่งจะเผด็จการเหมือนราชินีถือดาบ คนอื่นทำไม่ได้นะ แต่ฉันทำได้ ประมาณเนี้ย คือ คือทุกคนต้อง ต้องทำตามกฎอะ ต้องทำตามระเบียบ เพราะว่าชาวลัคนามีนเนี่ย มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี คือดาวประจำตัวเนี่ย เป็นดาวแห่งกฎ ศีลธรรม จริยธรรมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่มีองค์ความรู้ มีสติปัญญา มีความคิดดี คือคนมีนอาจจะเป็นแบบเนี้ย แต่ตอนบางทีตัวเองอาจจะไม่รู้ก็ได้ และผมอ่ะเคยสัมผัสมากับตัวเลยนะครับ คนลัคนามีนอ่ะเป็นแบบนั้นนะ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโลกส่วนตัวเยอะอ่ะ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง แต่พอเวลาเราแบบมีบ้างอ่ะ รู้สึกเหมือน เฮ้ย เธอทำไมเธอไม่โอ ว่าทำไมบอกบอกว่าเราไม่โอเค อืม เราบอกว่าทำไมเราแบบมีอะไรไม่พูด มีอะไรไม่บอก อะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างแบบดูสวนทางนิดนึงเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบบางทีชาวมีนเนี่ยโลกลืมเกินไปเนาะ มันอาจจะทำให้ปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดจากบางทีแล้วอะเราก็มีอีโก้ของตัวเอง เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ปิดกั้นก่อนไหม ก็เลยทำให้ทุกอย่างดูแย่กว่านะครับ พอเราไม่สนใจบอกว่าเราไม่สนใจ แต่พอเราสนใจมากๆก็บอกว่าอย่ามาสนใจมากได้ไหม อะไรประมาณนี้คือแบบ คืองงอะนิดนึงเนาะ อันนี้คือผมก็ ก็พอเข้าใจนะ เพราะว่าเราก็เป็นนักพยากรณ์นะ แต่บางทีเราก็แอบงงว่า คืองงเหมือนกันว่าคิดอะไรนะประมาณนั้นนะนะครับ ก็ต้องปรับก็ต้องจูนกันนิดนึงแล้วกัน เพราะปัญหาสิ่งต่างๆอ่ะการเลือกทางเดินอ่ะของกันและกันมันก็ต้องเคารพกฎของเอ่อกันและกันบ้าง ก็ต้องแบบเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะครับ พยายามเติมเต็มความรู้สึกของความรู้สึกของกันและกันให้ดีนะครับ เด็กถือถ้วยอ่ะ เด็กถือถ้วยแปลว่าเราก็ต้องพยายามเปิดรับพลังงานประคองไป ถ้ามันปัญหามันมีในระหว่างทางที่เราเดินทางอ่ะ Chariot คือหมายถึงการเดินทางอ่ะนะครับ แต่ในทางความรักน่ะ มันแปลว่าคุณอาจจะได้เดินทางนะครับ ไปเจอคนรักหรือว่ามีความหวังใหม่ไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าคุณอาจจะไปเปิดหูเปิดตาก็ได้ หรือคุณอาจจะเลือกทางเดินของคุณก็ได้ อะไรแบบนี้เป็นต้น ถ้าเราเลือกทางเดินของเราอ่ะ เราอย่าลืมชำเลืองดูคู่ด้วยนะครับ ว่าคู่เขาคิดยังไง บางทีอ่ะชาวมีนอาจจะเป็นคนที่เข้าใจยากเอง ทำให้คู่ก็ไม่เข้าใจคุณ แล้วคุณก็ไม่เข้าใจเขาอีก เพราะอะไร เพราะต่างฝ่ายต่างมีความซับซ้อนกันและกันน่ะ มีอะไรไม่ชอบพูดอ่ะ มีอะไรไม่ชอบบอกไง มีอะไรเก็บไว้ในใจ แต่พอถามอะไรปุ๊บ ไม่มีอะไร คุณเป็นคนเปิดประเด็นแล้วนะว่าไม่มีอะไร รู้ไหมครับว่าชาวมีนลัคนามีนอยู่กับความรู้สึกที่เป็นความคาดหวัง เอาไม่ใช่ความคาดหวังอย่างเดียวด้วยนะ เป็นความรู้สึกที่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิด ปิดกั้นอะ โลกส่วนตัว แต่ชาว อ่า แล้วก็มองอยู่ในเรื่องของโลกจินตนาการนะครับ เพราะเกิดในภพวินาศของดวงโลก ส่วนชาวกันเนี่ยมองในเรื่องของลักษณะของความเป็นทั่วไป แล้วก็ความเป็นจริง คู่ของคุณเนี่ยเป็นลัคนากันหรือราศีกันเนี่ยนะครับ ตัวแทนของคู่เนี่ยนะครับ คู่เนี่ยเขาเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ เหมือนกับมีอยู่ในการมองอ่ะ เป็นในทางเรียวอ่ะ ความจริงอ่ะนะครับ ไม่ ไม่ได้อยู่ใน ในโลกของความรู้สึกที่มันเป็นจินตนาการขนาดคุณเนาะ เพราะว่า สิบสอง ราศีเนี่ย ชาวมีนเนี่ยมองอยู่ในจินตนาการความรู้สึกมากที่สุดใน สิบสอง ราศี เซนซิทีฟง่าย แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกนะครับ เซนซิทีฟ แล้วมีโลกส่วนตัว ชาวกันก็มีโลกส่วนตัวนะ แต่เขามองอะไรทุกอย่างด้วยความจริง เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นจริงนะครับ แบบนั้นเป็นต้น ดังนั้นบอกว่าชาวมีนเนี่ยก็ต้องพยายามเปิดรับ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้นะครับ ปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกอีกนิดนึงเนาะ แล้วปัญหาอุปสรรคอาจจะน้อยลงนะครับ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องปรับต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกันเนี่ย The Hierophant คือการเรียนรู้นะครับ การปรับนิดนึงเนาะ ส่วนไพ่ไนท์ถือไม้ก็ต้องมี passion มีการเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกัน เพื่อให้เสริมสร้างความรู้สึกความมั่นใจของกันและกัน แบบนั้นเป็นต้นนะครับ มีความรักความสมหวังที่เราอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากกว่านี้ แล้วเราจะมีความสุขที่ไปด้วยกันได้นะครับ ไพ่ใบนี้คือคิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเนี่ยคือการ การดูแลการเอาใจใส่การ take care การสม่ำเสมอการเข้าใจการดูแลการแบบเอาใจใส่ของกันและกันที่ดีอ่ะไม่ว่าจะคุณจะเป็นทางเขาหรือทางคุณเนี่ยถ้าดูแลเอาใจใส่กันและกันทุกอย่างจะโอเคมากกว่านี้แล้วจะคุยกันได้มากกว่านี้แล้วจะทำความเข้าใจกันได้มากกว่านี้แล้วก็คุยกันรู้เรื่องมากกว่านี้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนนี้ประคองไปก่อนนะครับถึงแม้มันจะเหนื่อยถึงแม้มันจะมีโทสะถึงแม้มันจะมีปัญหาถึงแม้มันจะยังไม่ชัดเจนอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ามันไม่ชัดเจนเพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจผิดแล้วคุณอาจจะกลับมาได้ยากนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ฝากไว้สำหรับชาวมีนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ